บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบหก ตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้าพเจ้า Watcharaphong Su 140 ขอ เปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่เดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิญญาณจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่สวดสาการสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อันตรคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สาเกกาเมจรูเปคิริสิการตเตจันตริเกวิมาเนทีเปรัตเตจะคาเมตรุวนะหะคะเนเกวันตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชาลตระวิสเมยคันธปนากาทินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรยัมปทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังปุโตเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมุสสัพดานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมุสสัพดานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมุสสัพดาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตยาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหุตสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตยาสัพพปานังปุเรตวาปารมาปารมิสัพพปัตโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุตุสุปปุตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานังปุเรตวาปารมิสัพพปัตโตสัมโพสัมโพสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุตสัพพุปัตตวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัสมิงมหาวาเนมหตาภิกขุสังเกนะเตมจามปเตหิภิกขุสเตหิสเปวะอรหันติตาสหิตุโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตโกจตุนังสตาวาสกายานังเอเทวนังเอตโหสีอยังโกภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติมจามเตหิภิกขุสเตหิสเปวะอรหันเตสหิสปทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังจะสังกัญจะอัตโข สังสัง อัตโขจาตุนังสุทธาวาสกายิยังเทวานังเอตโรเสียยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตสิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิงปจัปเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะ อรหันติหิทัสสิจโรกถาตุหิเทวตาเย เย เยภุเยนะ เยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะยานุ สังยายันนูนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามปะระวาปุริโสสัมมันจิตังวาบาหังปัสสาระยาปัสสาริตังวาบาหัง สัมมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเดเวสุอันตรายตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอิทังอัตถังสุเอกมันตังจิตตโขเอกาเทวตาภควโตสาติเกอิมังคาทังอาบาสิ มหาสมโยภวนาสมิงเทวกายามัสสมาคตาอากาตมหิมังธรรมสมยังทกิตาเยวนาปราอปราจิตสังกันเตตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกปัจเจกาถาภาส อาภาสีตัตระปิขโวธรรมะสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมกังสุสา สุสารสีวาเนตานิกเหตวะอินทิอันอินทรยานิรคันติวัติตาเตตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเจตวากีลังเจตวาปริคังอินทกีลังโงจามิชาเตจันติสุตาวิมุลาจตุปตาสุตันตาสุสุขานาคาเตตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอิมังคาทังอาภาสิเยกิจิพุทธังสรณังคตา เสยนุเตคมิสันมิอม คามิสันติอบายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปฏิปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภคตถาคตังทัสนายภิกขุสังอัญจะ เยปิเตภิกขเวเอสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวา เทวตาสานปติตาอเหสุ เสยยถาปิมาหังเอตระหิอจิกิสามีภิกขเวเท ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวเทวตาสานปติตาภวิสันติเสยยถาปิมาหังเอตระหิอจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิริสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถาสาธุกังมันนสิกโลภาสิสามีติเอวัมมันเตเตเอวัมมันเต เอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตุสาสิตาเยสตาเกสปารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันตินาโลมหังสาภิสัมปโนโพธาปตมัสโอทาตมนัสสาสุทาปิปัสสานมนาวิราปิญโยวัตสตายตวาวาในกาบริวัตเวตโตมณีสัทธาสาวเกสาสนเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาตปิกโวเตจะอัตตปะมะกุงสตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุหินานัง นุสานาทัสนังอเปเกสัตมัตตะขุงสัสสังอัตสัตตลิงสัตตังอิเกสัสสานังอมนุสานามัตสวะปิเกนันตมัตตะขุงทิสาสปาปตาหุตัญจสปังวิญญายวติ อภิญญายาวกิตวานาจักมาตโตมณิสัทธาสาวกา สาวเกสาสนินเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตปิกาโวเยโวหังกดีสามีคริอนุปุปโสสัตตาสัทธาวายกาภูมากัปตวาอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสัมมิมังชาสาสัทธาเหโมตายาคานานาตมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุณังสัมมิติวนังเวสสาตาคิลาติสหัสสายาคานานาตมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสัมมิติวนัง อิเจเตโสสัสสะสายาคานานาตมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสัมมิติวนังเวสามิตาปัญจตตายาคานานาตมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุณังสัมมิติวนังกุมิโลราชกิโกเวปุรัสเวปุรัสสานิเวสนังพิญโยนังสตตาสสังยาคานังปีรุปสติกุมพิโรราชกิโกโสภะคะสัมมิติวนังปริมัติสังราชาทัตตรัตโทภาสาสตินคันธปานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิสโภอินทนามามาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังทักขินันจสังราชาวิโรโหตปสาสติ ยานะยาขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิสโภอินทนามาภะพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังปัจฉิมติสังราชาวิรุโหตปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิสโภอินทนามาภะพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังอุตรันติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิสโภอินทนามาภะพระอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง ปุรมันติสังตถารัตโตทักขิเนวรุโค ปุรมันติสังตถารัตโตทักขิเนวรุโคปัจฉิเมนวรุปโคกุโรตุตังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาตัทัลละมนาทังสุวรรณเนกาปุระเวเตสังมายามโนสาอากูวัญจานิกาสทามายากุเตนถุเวนเตนถุวิภูยุภูโตสาจันตโนกามเสโตจักขินนุกันทุนิกันทุจปานาโทโอปมโยปจะเทวสุโตจะเทวสุโต จะมาตนิจิตตเสโนจะขันโทนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวติงปโรติรุสุรวจสาอิเตเนจาราชโนคันธปาสาราชุพิโมทามานาภิกามุภิกุณังสมนิมนังอาทุกุณาภาสานาคามิสลาสาสกาคัมพลสาตาระอาคูวายกาสายาติพุยานา มุยาตตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหาโกนาโคโสภาคาสมนิมนังเยนาคาราเชสาสารันติทิปาทัชชาปฏิบุรุษจักขูเวหา ยะสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภยาตถานาคาราชาอนุวสีปปันโนเขมาคาสิพุทโธสันหาหิวจังภวายันตานาคาสุวนาสนัมมกังสุพุทธังพุชิตาวชิสัจเจนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนคลากัญชามหาวิสมาอสุราธนาเวกสาเวปจิติสิตาภาราโจนามุจีสาสตันจัปปริปุตตนังสเพวิโรจนามกาสัพ สันนาหิตวาปริงเสนังราหุพัทธาภุปากมุสัมมโยธานิปัจจันเตปิภิกขุนังสัมมิติวนังอาโปจเทวาปฏิวิเชโท วายโยตถาคามุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสาเมตตากรุณากายิกาอคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตตากยาสเพนานาตมินโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังเวนทูจเทวาสาริจสมาจตุเวยมาจันสุวิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปุนิสะปุริสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวะอคูมันทวรากาวสุนังวสโวเสโทโสปะคาปุรินโตทัสเสเตสากยาสเพนะนาตมินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุวิคุนังสมุนุนังอาทุกุนาภาษา อาทาคูสาโพเทวาจารามัคขิสิการิวะอริตกาจโรชาจุมาปุปาจิวาสิโนรุณาสะจัมมาจตุตาจาเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตสากยาสเพนะนัตมินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมติวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุตตมาขีทาปสุขีกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อาถาคูอริโยเทวาเยจรุหิตวาสิโนปาระคามามหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสากยาสเพนะนัตมินโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุคุนังสมุนุนังกุสุกากรุมหารุณาอากูเวคานาสาสาโอทาตาไขหามาภกะอากูเทวาวิจักนาสาธามตาหารกามิสกาสยสัสสิโน ทันยังอาคาปิชุโนยุติสาภิปัสสติทัสเสเตสากยาสเพนะนัตมินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุ ภิกขุนังสมินตังเขมยาตุสตายามาคตกายสัสสิโนรัมวิตการามเสถาโจจิตมาจัสวานิมมานรติโนอาโคอาทากุปรินิมิตาทัสเสเตสากยาสเพนะนัตมินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัทธิเตเทวานิกายาสเพนะนาตมินโนนามันวะเยนะอากันจุงเยจันเยสัจจิสาสาโพพุทธจาจิมกีลังโอคาตินัมมนาสว่างทาขิมุขรังนาคังจันนวาสิสาสิตัง สุพรหมาปรมโตจะปุตตะอิทิมโตสาสนังกุมารโรติโสติโสจะ กุมารโรติโสจะโสภะคะสมิติวนังสาสพามโลกานามาพระมาปฏิติอุปปโน ชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตะอิสราคูปเยกวะเทวสิโนเตสัญจะมาจิตโตมัจจโตอาคาริหาริโตปริวาริโตเตสัจเตจะสเพอภิกันเตเสเตเตเว สินเดเดเวสพรามเกมระเสนาภิกามิปัสสาคานัสสามัติยังเอถาขนาถาปนัตถะระเกนะปนะปตุโวสมตาปริวาเรธามโวปุญจิสโกจินังจิเตอัตตามหาเสโนการหาเสนาเปสีปตปรินากรตรมาหัจจากรังสรังกตวานเมทวังยะถาโพสโกเมโกธนายังโตสุวิจุโกตถาโสปจิตาปจิสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพพมยาจกิตวานจักขุมาตโตมณิสตาสาวเกสาสรเตมราเสนาภิกันตาดิวิชนาเตภิกโว เตจาตปะมังกรุสวาพุทธศาสนังมีตาทะกิหิปะคัมมุเนสังลมาปิยยุงสัพเพวิชิตสังกามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสกุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดชิราชยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารา นารายปริปรเมสุราสสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรกกาภูสมุทาปูทุงกังกาสาพรหมชะชะสะ สพรหม พังคาจะสพรหมชัยปสิทธิภวตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุทิอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีชัยชัยคนละตรณีสายนิไรสายเสนมรุราชพล นรชีชัยชัยคัมภีสระโสมปีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโลกีชัยชัยสิกีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินา คากุลคันถกชัยชัยคะคัจโคนนตุรงสุกะสุกระผู้ชงสีหพยกถีปาชัยชัยวรุณมุขจาตาชิตะชิตะเสนาเสนารีปุ เสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสุธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทสทาชัยชัยมังกลานัญญาภวะเกชัยชัยวรุณยาเกชัยชัย ราคเส สุรภูชเตชา ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจเวนตโยจกุเวโร วรุโนปิจาอัคคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิ ปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชชยรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเจนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโสโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธศาสริมโตยามารัสสปาปิมโตปราชโยโกสยมโพทิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมกนามเหสิโนชโยปีพุทธศาสริมโตยามารัสสปาปิมโตปราชโยโกสยมโพทิมันเดปโมทิตาชัยยตถาอินทกนามเหสิโนชโยปีพุทธศาสริมโต อยังมารัสสปาปิมโตปราชโยโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยพุทธ พิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสปาปิมโตปราชโยโคสยังโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาสุบันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสปาปิมโตปราชโย อุโขสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสริมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยโกสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยโพธิยามูเรสักยานังนันทิวันโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเชมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากปะโตปโมติติสุนัขตังสมังคลังสุปปะทังสุติตังสุกโนสุมุตโตจัสุยิทังพระมจสุปตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตเตปทากิเน เอวังตวังวิโยหิชยุชมังคะเลปราชิตบัลลังเกสีเสปุริบุคะเลปิเสเกสัพพุปันตังอากปะโตปโมตินิสุนัขตังสมังคลังสุปปาทังสุตังสุกโนสุมุตโตจัสุยิทังพระมจสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวา นิกตวานรพันตถาปนินิต นินิกตวานรพันตเถปทากิเนเตอัตถรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาติกายุกาสตาหุนตุสัพพทาทุโอนตุสัพพสันตานัง สีกา สุนัน เตอัตถรัตถาสุกิตาหุนตุพุทธศาสเนอโรคาสุกิตา โหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาติกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายตะยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราหากาโลคาจุวัฏวาเตสังวานิ นิวาเรนตุจะสัพพดากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิติกัสสะอาราเมตัตระ โขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ อนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวัติวิปัชติอุตานิกรนติสัพเพสังขาราทุอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติอทังอัตโค อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวัติวิปัชติอุตานิกรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุมะธาตุธัมมติตตาธัมมนิยมตาสัพเพสัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติวิวัตติปัตตเปติวิววิวรติวิปัชติอุตานิกรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวกเมยานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรติดตามบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พะวงและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาอุปปัจจุบัน ปัจจุบันนันจาโยธัมมังตัตตาตัตตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปโรเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ค่อนไม่งอนเงินคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมเหเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังทางเวภัทเทการตนตีสันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลาง ทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีอยู่แม้ เป็นผู้มีอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมนิยา ธรรม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมัน มันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ ไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทาวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อุทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ วนาปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเรา ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตาย ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะ ควรที่จะสังเวช อายัง อายังกะ อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ของไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน คำปราศจากวิญญาณ ชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อภิเสสติ จากนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอีวะ ประดุจดังว่า ท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิโรจันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เทสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ วาริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามี เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน เอนัตถิเมเอตถะเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิปตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันโตพล สุนันโตโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเน อธิกตาทิคายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพ อายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพเทวา สุขิตาหุนตุสุขาปมนจันตุสัพเพสามิตังสัพเพสามิตัง สัพเพสามตินางสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเรโพธิกะเรตะยิงตะยิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสจิงกะโรเตตวิหารวันเตเลเทราจะมาชานาวกะจะภิกขโวสารามิกาทานาวติพุสกา คามาจะเทสา นิคามาจะอิสรา สัพพา นะภูสัพพานะภูตาสุขิตาภวตุเตชาราปุชาเย ปิจะอันทสัมภวาสังเสตชาตะอัตโวปติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิตุคาสกรุตุสักพยังธาตุชิรังสทังธัมโมธัมมัทธราจภุคราสังโฆโหตุสมาโกวาอัตตายะจาหิตายะจาอัมเหราคสตัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปเนยามะสัพเพอริยปเวริเต ปัสสนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปวิชันโตกาเลติโวภวสตุพุทธิภาวะสัตตนังสมิทังเนตุเวชนิงมาตาปิตาจารตจังนิรังกันนิจังนขันตุปุตกังเอวังธเมราชโนปจังนขันตุสัพพดา บทสวดเทวตาอุยโยชนะ ชนะคาถา ตุขปัตตาจะนิพทุขาปยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตาจามิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพุสัมตติสิทธิยาทานังทัตตันตุสาจยาจีรังกันตุสัพพดาภาวนาวิราตาหุตุขันจตุเทวตาคตา บทสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังโหตุสัพโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังวรังอนันตานันจเตชนะรักขันตุอันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์ภัย จากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้รายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ